พี่ฟ้าบอกฉันกำลังจะไลฟ์ ขอขอโทษด้วยครับขอโทษด้วย คือเมื่อวานผมไปอ่านแท็กหนึ่งเขาแท็กมาเขาแบบ ไม่รู้ว่าชมหรือด่าไง ประมาณว่า คิดถึงตอน พี่เขาไลฟ์จังเลยแบบอยู่ๆก็ไลฟ์ทุกวันนี้มีแต่ขายของ ผมแบบ อืม ขอโทษครับเจ็บอยู่นะ ใช่มันไม่ผมไม่รู้ว่าชมหรือด่ากันแน่ประมาณว่า คิดถึงนะครับแต่ทุกวันนี้เอาแต่ขายของ ไม่ได้ดูอะไรแบบนี้เลย อ๋อผมเปิดไปเรื่อยอะผมก็ชอบไหมก็ชอบเลยแต่ว่ามันเป็นแทร็ก ที่มันฟังซ้ำๆอะเปลี่ยนก็ได้นะ เพลงอะไรดีอะเพลงนี้กัน เศษผมอีกแล้วเหรอฮะ ไม่ไม่รู้สึกว่าเหนื่อยกับเศษผมบ้างเลยครับ พี่หยิ่นมาชมงานติวใช่ไหมคะ แปลไทยเป็นไทยให้สักนิดหนึ่งครับอะไรคือมาชมงานติว ร้องเพลงให้ฟังหน่อยแล้วเหรอ คือคือรอบที่แล้วอ่ะเข็ดเลยนะบอกไว้ก่อน คือด้วยความที่ส่วนตัวเป็นคนที่แบบ ไม่ไม่ไม่ชอบร้องอยู่แล้วพอร้องแล้วแบบถ้าเกิดสมมติว่าร้องแล้วมันแป๊กมันก็จะแบบ มันก็จะเขินใช่ป่ะแล้ว แล้วคือรอบที่แล้วก็แบบ ก็ง่วงแล้วด้วยแหละแล้ว ระหว่างรอคนเข้ามาก็แบบร้องไปเรื่อยแบบตามภาษาคนอารมณ์ดีอ่ะ คือประมาณสองสามวันนั้นผมโดนแท็กมาเรื่องนี้ตลอดเลย ก็คือแซวจนแบบ ไม่กะให้เกิดเลยอะ คือผมก็ร้องแบบนี้ตั้งแต่เพลงเขาออกแล้วนะไอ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 ท่อนนั้นแหละไม่ร้องแล้วคือร้องตั้งแต่เพลงเขาออกแล้วไม่เคยคิดที่จะไปฟังว่าแบบที่ถูกมันคือยังไงอะไรเงี้ย แล้วพอมันเป็นอัตโนมัติด้วยความชินก็เลยร้องแบบเดิมเรียบร้อย คราวนี้ผมรู้เนื้อจริงแล้วนะครับต้องขอบคุณทุกคนด้วย วันนี้ก็ไม่ได้มาขายอะไรนะครับ มาอย่าแซวกัน มาขายขำ เฮ้ยเออผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังเมื่อวานนะครับ แบบว่า เมื่อวานเป็นวันสอบ วิชาหนึ่งนะครับที่มหาลัย แล้วพอพอสอบแบบอาจารย์เขาให้ ให้สิทธิ์ เอ่อพูดว่าไงอ่ะ คือเขากำหนด deadline ถึงแค่สี่โมงเย็นอะไรเงี้ย แล้วคือผมก็ เสร็จเสร็จสี่โมงพอดีนี่แหละอะไรเงี้ยแต่มันสอบออนไลน์ไงมันต้องส่งในเมลแล้ว มันมีเงื่อนไขในการตั้งชื่ออะไรหลายๆอย่างใช่ปะ แล้วประเด็นอยู่ที่ว่าที่บ้านผมเพิ่งติดเน็ตใหม่มา เป็นเน็ตยักษ์ใหญ่ค่ายหนึ่งไม่กล่าวถึงดีกว่า แต่แต่ติดเดือนแรกปุ๊บอะ ใช้ไม่ได้ไปประมาณสิบห้าวันแล้วอะ โคตรเซ็ง แล้วระหว่างสอบก็คือเน็ตก็หลุดตลอดเวลาผมก็เลยแบบโอเคไม่เปิดละนั่งทำแบบเหมือนเดิมไปตลอด พอพอจะส่งปุ๊บก็เลยต้องไปเปิดเน็ตใช่ปะ แล้วแล้วระหว่างรอเน็ตติดก็เลยไปหยิบกีตาร์มาเล่นเพลินๆนะครับ สรุปว่าเกินเวลาส่ง ไปคุยกับอาจารย์อาจารย์ด่าเขาให้เลยครับ เฮ้ยบ่นอะไรทำไมแรงจังอะนะครับมียายเข้ามา ป่วนนะครับตอนนี้
ขอโทษ
อุ้ย อะไรครับเนี่ยอ้าวเตอร์หลุดเลย ไว้ ไหม ใจ
ถ้าเขาไม่มาเอาของ ไม่มีที่ใส่นะบอกเขานะตู้เย็นไม่มีที่ใส่นะ ของเสียห้ามเปิด
เฮ้ยทุกคน
ฮะ
ไม่ไม่ได้คุยด้วย
เดี๋ยวจะฟัง
ไปไปไป คือตอนนี้ที่บ้านผมไม่มีตู้เย็นจะใส่ของแล้วนะครับ ก็ขอความกรุณา พี่ๆที่ ที่เอ่อ ใจดีและสนับสนุนเราให้ของมานะครับ ช่วงนี้ก็ ขอบคุณครับสำหรับทุกอย่างที่ที่ให้มาแต่มัน พอพอมันเยอะเกินไปแล้ว มันไม่มีที่เก็บเลยฮะ คือทุกวันนี้ตีกันที่บ้านตีกันเรื่อง ของของที่เอามาครับ ผมจะโดนด่าตลอดเลยว่า ไปเอาของเข้ามาทำไมอะไรอย่างเงี้ยผมก็ ก็ ก็ก็ไม่ได้ พูดว่าไงก็ ก็คือเขาเอามาให้แล้วอะเรา เราจะไม่เอาก็ไม่ได้แล้ว ก็วอนเห็นใจนะครับ เบาๆหน่อย ไลฟ์ เออ ตู้เย็นต้องเข้าแล้ว ซื้อหน่อยนะครับ
จะถามว่าเดี๋ยวมาม้ามาอีกป่ะ
มาเดี๋ยวก็มา
ไปละ
เออ ซื้อตู้เย็นเพิ่มซื้อมาให้หน่อยดิ ไม่ต้องซื้อจริงนะพูดเล่นนะไม่ใช่ซื้อมาแล้ว เปลืองค่าไฟนะครับ นี่วันนี้เปิดแอร์อยู่บ้านก็ เรียกพี่มาไลฟ์ด้วยหน่อย ไม่เอาครับขี้เกียจ เดี๋ยวผมกินขาดอยู่แล้ววะ ให้มา ใครก็ไม่สามารถมา เทียบได้ปะ เออว่า ใช่ ทุกคนเดี๋ยวโทรศัพท์น่าจะร้อนแล้วนะครับ อีกไม่นาน มันไม่ใช่อะไรหรอกมันคือ มันอยู่ที่แบตผมเนี่ยแหละเราไม่ขี้เกียจไปซ่อมไง เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ผมอยู่ที่ประมาณจากจากสุขภาพกันอะ จากหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ผมเหลือ ประมาณเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือคือเล่นเกมบ่อยไงแล้ว แบบ เออ แล้วก็ชอบปล่อยให้แบตมันหมด มันไม่ดีนะครับ มันจะทำให้แบตเรามีปัญหา เช่นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวก็ถึงเวลาที่เราจะต้องได้ เข้ามาเยอะจังวะสาม สามหมื่นคนเลยอะ แต่พรุ่งนี้ ผมจะต้องมี อะไรที่โดนแซวอีกแน่ๆเลยวะ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าว่าวันหนึ่งคุยคุยอยู่แล้วระเบิดใส่หน้าเลยก็คือ เรียบร้อยนะ ขี้เกียจเปลี่ยน ทุกคนไม่ต้องซื้ออะไรมานะครับย้ำนะฮะ ขอร้อง ขอร้องเลยแบบว่าเอาไว้เราเจอกันตามตาม ตามงานอะไรอย่างนั้นดีกว่าคือทุกวันนี้มันมันมากเกินไปอะ คือพี่ผมที่ไปขายของแล้วแบบ ทุกวันที่ไปขายของแล้วได้ของกลับมา จนจนผมจะไปนั่งคุยกับมันแล้วว่า ไม่ต้องขายแล้ว ถ้าจะเป็นอย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องแล้วมันแปลกๆผมจะปิดกิจการที่บ้านเองนะครับ ถึงเวลาแล้วมั้งไปแล้วบ๊ายบาย